สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะนะคะ เนื่องจากว่านะคะทางมูลนิธิของเฮาค่ะนะคะ มูลนิธิซอยศาสตร์ของเฮาเนี่ยค่ะมีได้รับการร้องเรียนมานะคะจากน้องๆ เอฟ ซี ของเฮานะคะบอกว่าโอ้ยมันมีคนมาด่าอ่าซุ่มซ่นคนอีสานของเฮาว่าซั่นก็เลยเกิดความแบบว่าเหมือนยังแห้งก็เลยอยากให้แบบว่าคุณสุมาลีแบบซอยจัดการให้ได้บ่ว่าซั่นนะคะบอกคือเฮาจังเป็นคนมักบ่อยมักด่าเนาะนะคะเบิ่งจากสีหน้าค่ะบ่บ่บ่ละลานบ่อ่า บ่ ปล่อยบ่ด่าไผเป็นเด้ค่ะนะคะแต่ว่าคันขอมาเฮาก็จัดให้นะคะเนื่องจากว่านะคะก็มีน้องคนนึงอ่ะส่งข้อความเข้ามาบอกว่า เขาไปเบิ่งใน เพจ อยู่ไลฟ์คลิปนะคะอ่าก็เป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุนี่แหละค่ะพี่น้องคะก็มีเขาก็เข้าไปมีคอมเมนต์นะคะมีคอมเมนต์ว่าจังซั่นจังซี่เหตุเกิดจังซี่ผู้ใดน่าสิเป็นคนผิดนะคะแต่ว่ามีบักอันนึงค่ะพี่น้องนะคะโมโกเมเกกมานะคะน้ำบ่อาบโซโลเซเลมานะคะก็มาจมนะคะอยู่บ่อยู่มาจมบอกว่าคนอีสานเป็นคนป่าเถื่อนว่าซั่นไร้อารยธรรมคู่ขาคู่ทำลายคู่สิยิ่งถิ่มก็มีนะคะการเป็นคนอีสานอยู่เทิงแผ่นดินไทยเฮ็ดให้ประเทศชาติบ่เจริญว่าซั่นโอ้ บักหลาคำแพง ไปเอาความคิดนี้มาแต่ไสอยากสิฮู้นะคะบ่ฮู้ฟ้าฮู้หมอกหยังบ่ได้ตื่นเต้าตื่นแล่นหยังนะคะคันสิมาเว้าแบบนี้นะคะคนอีสานอย่างเฮาๆเนี่ยก็สิเดือดซะแล้วนะคะซึ่งนะคะดิฉันเองนะคะฉันเนี่ยเกิดเป็นคนอีสานนี่มันผิดไผบ่นะคะมันก็บ่ผิดนะคะซึ่งคุณมาเอ่อคอมเมนต์จังซี่ถามว่ามันผิดบ่มันก็บ่ได้ผิดมันก็บ่อ่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่คุณสิเว้าแต่ว่าคุณอย่าร่วมแหมนะคะเพราะว่าคนอีสานมันบ่ได้มีผู้เดียวนะคะคันคุณสิด่าคุณก็ด่าเจาะจงไปนะคะเป็นโตเป็นโตไปบ่แม่นว่ามาจุ่มมาซุ่มกันคือจังหยาหักใหม่จังซี่บ่ได้นะคะมันบ่ควรนะคะนะคะมันบ่ควรสิเว้าแบบนั้นนะคะและอีกอย่างนึงว่าเพิ่นบอกว่าโอ้ยผู้ดีจากภาคเหนือยังเฮาเนี่ยบ่ต้องการรู้จักกับคนอีสานว่าซั่นนะคะคืออันนี้เว้าบ่ได้เว้ารวมๆนะคะอันนี้เฮาเบิ่งจากข้อความที่ อ่าพ่อใหญ่นี่เราเขียนมาซั่นเด้นะคะซึ่งถามว่าคุณเป็นผู้ดี คุณสมบัติของผู้ดีคือหยังคุณฮู้บ่นะคะ อ่า เคยได้เรียนบ่คุณครูเคยสอนบ่นะคะ หนึ่งข้อนะคะของคุณสมบัติผู้ดีคือการบ่ดูถูกคนอื่นนะคะซึ่งนะคะถามว่าเกิดเป็นคนอีสานนี่มันผิดบ่นะคะมันบ่ผิดค่ะนะคะสิเป็นคนภาคใดก็ตามแต่นะคะคันบ่มีแปดขาเก้าหางหรือว่ามีสามตาจังซี่ก็บ่ได้แปลกแตกต่างสิเป็นคนภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานหรือว่าภาคกลางนะคะก็มีมือมีตีนซ้ำกันนะคะหรือว่ามีปากมีหูดังมีหน่วยตาซ้ำกันนะถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นผู้ดีคุณบินขี่ได้คือนกบ่นะคะคุณบินขี่ได้คือนกคุณเหาะเหินเดินอากาศคุณจังมาเว้าให้คนอื่นว่าคนอื่นเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็บอกว่าคนอีสานนี่แบบว่า ไร้อารยธรรมวัฒนธรรมบ่มีเออมึงเคยได้ยินบ่ฮีตสิบสองคองสิบสี่นี่ก็มาจากภาคอีสานนั่นตัวนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายบ่เคยสอนตินะคะได้เข้าโรงเรียนมาจบมานี่แบบเอาไก่แหลกออกหรือว่าเอ่อ ปีนหัวออกนะคะเอาน้ำมักจับแหลกออกตินะคะไปเรียนใหม่เด้อล่ะเด้อนะคะเพราะว่า คุณสิมาบอกว่าการเป็นมนุษย์การเป็นคนนี่มันสิมาดูถูกกันแบบนี้บ่ได้นะคะซึ่งถามว่าคนอีสานก็บ่ได้มีน้อยๆที่ฟังอยู่นะคะผู้ลางคนก็บ่ได้เดือดร้อนอีหยังนะคะซึ่งก็แล้วแต่ไผสิคิดนะคะแต่ว่าเฮาเป็นคนหนึ่งที่นะคะภาคภูมิใจในการเกิดเป็นคนอีสานนะคะซึ่งการวัฒนธรรมการกินอยู่แต่ปู่แต่ปู่พ่อแม่พี่น้องสอนมาว่าบ่ให้ดูถูกไผนะคะคุณก็บ่ควรนะคะแบบแบบถ้าคุณสิแบบว่าเจาะจงด่าผู้นั้นคุณบ่มักคนนั้นคนอีสานคนนั้นคุณก็บ่ควรบอกว่ารวมไปถึงคนอีสานทั้งหมดนะคะเพราะว่ามันบ่ถูกต้องนะคะอันนี้คุณแม่ไม่ปลื้มนะคะก็ฝากไว้แน่กันแล้วกันนะคะหรืออีกอย่างนึงเรื่องราวของอุบัติเหตุจังซั่นจังซี่เพิ่นบอกว่าคนอีสานเมาแล้วขับบ่มีมารยาททางสังคมนะคะ คนเมาค่ะนะคะคุณก็ต้องเข้าใจนะคะคุณลองเมาเบิ่งนะคะตอนนั้นคุณจะนึกถึงมารยาทบ่นะคะเมาแล้วก็ฮากคือกันนะคะถามว่าอ่าตีหัวบานหน้าแม่เจ๊กก็เป็นได้คือกันก็ยังว่าคนเมานะคะสิเอามารยาทมาแต่ไสนะคะอ่านอกจากว่าเมาแล้วก็นอนหลับจังซี่นะคะก็ต้องเข้าใจตรงนี้นำนะคะก็อยากฝากไว้แน่นะคะผู้ใดที่เกิดเป็นคนอีสานค่ะให้ภาคภูมิใจนะคะให้ภาคภูมิใจกับการเป็นคนอีสานของเฮานะคะแล้วก็ผู้ใดมาปล่อยมาจมมาด่าจังซี่นะคะเฮาก็อย่านิ่งนอนใจนะคะแต่ว่าถามว่าแบบ ออกมาด่ากันจังซี่นะคะมันดีบ่มันก็บ่ได้ดีล่ะค่ะนะคะแต่ว่าก็คืออยากสิเป็นแค่กระบอกเสียงเล็กๆน้อยๆนะคะว่าการดูถูกคนเนี่ยมันบ่แม่นสิ่งดีนะคะถ้ามื้อใดมื้อนึงนะคะคุณไปเจอคุณไปเจอว่ามีคนมาดูถูกคุณสิคุณก็บ่มักคือกันนะคะฉะนั้นแล้วนะคะในเมื่อ คนอื่นมาดูถูกเจ้าของเจ้าของบ่มักฉะนั้นแล้วเจ้าของก็อย่ามาดูถูกคนอื่นนะคะนี่คือเสียงเล็กๆนะคะจาก คนอีสานนะคะขนานแท้เลยนะคะขนานแท้ซ้ำใดไปหาหมอหมอบอกว่าในเลือดของคุณมีปลาร้าอยู่ครึ่งหนึ่งว่าซั่นเปิ้นว่านะคะเอาละค่ะนะคะออกมาเว้านี้นะคะบ่ได้ต้องการสิสร้างศัตรูกับไผนะคะแต่ว่าหลังจากนี้อาจสิมีศัตรูเพิ่มขึ้นแต่ว่าถามว่า แคร์ไหม บ่แคร์ค่ะเพราะว่าฉันมีหน้าตาเป็นอาวุธอยู่แล้วนะคะนะคะแล้วก็แบบว่าผู้ใดที่ให้เอื้อยเฮ็ดแบบนี้นะคะรับผิดชอบชีวิตเอื้อยนำหลังจากนี้นะคะ ต้องดูแลกันยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะเอาละค่ะฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อนะคะอย่าดูถูกคนอีสานไม่ฉะนั้นคุณเจอกับฉันแน่ สอง สามแยก